สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้อยู่กับเกมคุณยาย granny ซึ่งเป็นเกมเก่าแล้ว ผมอยากจะหยิบเอามาลองเล่นดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเคยเห็นแต่สตรีมเมอร์เขาดู โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับ ว่าเราจะออกมาจากบ้านหลังนี้ได้หรือไม่ ไปชมกันครับ ความยากปกติ อ่า คิว อะไร Quality อ่ะ Quality น่าจะเป็นกราฟิกก็ปกตินะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ โบนัส ปกติ Setting โอเค ปกตินะ ให้เราเนี่ยเงียบให้ที่สุดเพราะว่าเขาได้ยินทุกอย่าง คุณยายได้ยินทุกอย่าง เราต้องเงียบๆไว้ คุณเวลาคุณถือของพยายามห้ามให้มันหล่น ขอให้คุณโชคดี คุณอยู่ได้แค่ห้าวันเท่านั้น ก็คือเรามีแค่ห้าชีวิตนะฮะ มาชมกันเลย รู้สึกว่าเราจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับวันที่หนึ่งเลยนะฮะ อืม แล้วโดนคุณยายจับมาไว้หรือเปล่า หรือว่ายังไง ซึ่งในบ้านนี้ก็จะเต็มไปด้วยกับดัก อาจจะใช่นะฮะ โอเค นี่เรายืนลุกจากเตียง อ่า คุณ คุณ ได้ ได้ยินว่าคุณยายเขาแบบ เขาเดินไวนะ เปิดประตูก่อน ถ้าเขามาจะเอเดี๋ยวผมก็ตกใจเลย เสียงประตูเขาได้ยินหรือไม่ผมไม่ทราบ เดี๋ยวผมรอดูสักครู่ก่อนนะ ไม่มีเสียงอะไร เฮ้ย พระเจ้า พระเจ้า ไม่นะคุณยาย ยายเข้าไปห้องซ้ายนะฮะ นี่เลยอยู่ห้องตรงกลางโถงหรือเปล่า ไม่ใช่ เราต้องคอยดูยายไว้ เข้าไปห้องด้านซ้าย แต่ว่าไม่ออกมา เขาจะออกมาหรือเปล่า ออกมาเร็วเข้า เฮ้ย คุณยายไม่ออกมาเลยเหรอ แล้วผมจะออกไปยังไงจากบ้านบ้านหลังนี้ ห้องนี้เนี่ย วิธีอื่นไหม วิธีอื่นก็คือ วิธีนี้ โอ้พระเจ้า เสียงดังมาก มาแล้วฮะ ผมรู้สึกว่าเสียงเพลงอันนั้นมันจะดัง เมื่อกี้ไม้คุณยาย ผ่านหัวผมไป มีเสียงปิดมิวสิกไหมอ่ะ เฮ้ย รู้สึกว่าคุณยายจะตั้งแท็บนะ เดี๋ยวผมถือไปไว้ก่อนเพื่อล่อ เออ เขาไปไหนแล้ว ซ้ายขวาเคลียร์ ขวาเคลียร์นะ เฮ้ย เวละ อย่าไปด้านขวา เวแล้วไง คุณยายมาแน่ นั่นไง คุณอยู่ไหน แต่ว่ามีแท็บตรงนั้นอะ มีแท็บหลายที่เลย โอเค ลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะ มันมีเสียงไม้ผุด้วย คุณยายได้ยินป่ะเนี่ย แล้วมีประตู เอ้ย มี กล่องอันนั้นอะ ต้องมีคีย์ด้วย เสียงไม้เป็นไรถามก่อน อีเวนเนี่ย ไอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะ นั่งก่อน โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้บักได้นะฮะ ถ้าบักได้ไปผมก็ต้องไปนะฮะ นี่อะไรอ่ะ ลงลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวยายเดินมา อืม นี่คือห้องใต้ดิน ผมจะไปไงวะงง ฮะ What? What is that? มีเสียงแท็บ มีรูปภาพยาย เอาไปใส่ไหน งง ทิ้งไปก่อน มี ไงวะ
Do you want to play hide and seek?
I need อะไร square ไม่ทราบแต่เราห้ามตายตอนนี้ แกน่าจะไม่ลงมาแล้วแหละนะ นี่เปิดได้เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน อย่านะ ยังมีทางลงไปอีกอะ มีทางออกแล้วปะ เชี่ย มาแน่เลย เสียงอะไรก๊อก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  หืม อุ้ย เดี๋ยวมาว่ะ อืม ไม่ไหวแล้ว แค่เปิดเสียงอันนี้ก็ดังแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมไปเหยียบอะไรเขาก็ไม่รู้นะ หึ กระสุนปืนช็อตกัน ฉันไม่มีช็อตกัน มีกระสุนปืนช็อตกันท่านผู้ชม นี่คืออะไร เครื่องระบายความร้อนเหรอ ฉันไม่สามารถสตาร์ทรถได้ หัวปืนไม่อยู่แถวนี้ ปืนน่าจะอยู่ข้างบน เสียงอะไรวะ เนี่ยมีรูป มันแปะตรงนี้ ฟิวยังอยู่ดี เอารูปไปใส่ไหน ใจเย็น ใส่ไม่ได้ เราทำรูปตกไว้ตรงนั้นใช่ไหม โอเค เราก็ต้องมาหาทางนี้นะ
I see you.
เวยแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ กางแถบไว้เลยย่า ย่าจะทำแบบนี้ไม่ได้ ย่าไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยย่าเขาเก็บของว่ะ เช็คด้านล่างเคลียร์ เฮ้ยแต่ย่าเราต้องรอให้ย่ามาลงตรงนี้นะ รีบวิ่งไปนู่นเลย เดี๋ยวเรามาห้องนี้นะ นี่มันคือที่หมุนอะไรสักอย่าง เวลา ล็อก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  ผมทำเสียงดังไว้ผมต้องหาที่หลบ เอ้ยวิ่ง วิ่ง พระเจ้า ผมจะทำยังไงดี เก็บมา เก็บมา บอย เวยเลย ผมต้องให้ยายไปอีกห้องหนึ่ง จะเป็นห้องที่ลัดไป ยายไม่มีการอ้อมด้วยนะ เสียงอะไร ผมอยากรู้ เสียงเราเดินเหรอ เอาลงไปก่อน เวนอะ ยายยายาย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เวนแล้วยายยา อุ๊ย โอ้โห แล้วผมตกลงมา ตกมาจากชั้นสูงสุดเลย นะฮะ เมื่อกี้ โอ้ชิต สุดยอดมากเลย ชิต เกมบักอยู่ ยายเห็น เห็นเรานะ แต่ว่า แต่ว่าเกมบักนะ ผมไปชิดกำแพงได้ เปิดลิ้นชักก็ได้ยินใช่ไหม อืม ไม่ได้ยิน น่าจะออกได้ เวแล้ว โอ้โห ไม่รอด